ที่พวกคุณสร้างขึ้นมาต้นเรื่องมาจากไหนอ่ะเพราะต้นเรื่องพวกคุณทั้งนั้นเลยถ้าพวกคุณไม่สร้างตึกตรงนี้ลงขึ้นมาแล้วมันไม่ถล่มอ่ะ อ่ะมันก็ไม่มีคนตายพวกผมก็ไม่ต้องมาติดหนี้ติดสินแบบนี้ แล้วผมไปหาผู้ว่าผมไปสองรอบแล้ว ก็ไม่เจอหลบหน้าผมอยู่นั่นน่ะ หลบทำไมครับออกมารับความจริงได้แล้ว ทุกคนเขาก็รับความจริงหมดแล้ว คนอายุแปดสิบห้าปีอ่ะเขายังรับความจริงเลยเขายังยอมติดคุกเลยแต่พวกคุณอ่ะมุดอยู่นั่นน่ะ อยู่ใต้กระดองนั่นนะครับมุดเป็นเต่าเลยตอนเนี้ย ลูกผู้ชายครับออกมารับความจริงได้แล้ว
เนี่ยช่างเบิร์ตครับนายจิติพงศ์คนนี้แหละครับแล้วก็บอกด้วยเนี่ยถามหน่อยเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหมครับ
ค่ะ
อ่านะฮะเรื่องของการทวงถามเงินนะขณะเดียวกันผู้รับเหมารายใหญ่รับปากว่าจะนำเงินประกันผลงานคือเงินการันตีที่มีอยู่กว่า ห้าล้านห้าแสนบาทจะจ่ายชำระให้กับผู้รับเหมารายย่อยภายในเวลา
อืม
สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ